สวัสดีครับก็สวัสดีท่านผู้ชมครับสู่ผู้สุขคนนะครับเนาะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเหน่งวังยาวครับ ในคลิปนี้ครับสินำเสนอสำหรับ แนวทางเลขติดล่างนะครับเนาะสูตรนี้เป็นสูตรระยะยาวครับ เป็นสูตรระยะยาวสำหรับแนวทางเลข4ตัวมาตัวล่างนะครับเนาะไว้วิเคราะห์เบิ่งครับวิเคราะห์ตัดเลขเด่นตัดเลข ไม่น่ามีเลขไม่น่าจะมานะครับเนาะสำหรับเลขล่างนะครับเนาะ ในชุดนี้เป็นเลขล่างครับงวดที่34ครับ งวดที่34ถือว่าเดินดีครับ สูตรนี้ถือว่าเดินดี ไปมีการแก้ไขตัวเลขด้วยครับเนาะเดินดีใช้งานจริงมากอะ งวดที่5ครับใช้งานจริงมางวดที่5นะครับเนาะงวดที่5แล้วครับสำหรับสูตรนี้นะครับเนาะ ครับก่อนอื่นต้องขอบอกท่านผู้ชมครับสู่ผู้ทุกคนนะครับเด้อผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ดีครับในทางช่องเป็นแค่สื่อกลางนำเสนอแนวทางเลขรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับเนาะไม่สนับสนุนให้ท่านผู้ชมครับ เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นครับท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ สำหรับสูตรนี้ สิเด่นไปที่ หลัก หน่วยครับ เด่นที่หลักหน่วยสถิติหลักหน่วยหลักหน่วยจะเยอะครับหลักหน่วยครับ สถิตินี่มา34งวดครับคำนวณทันชมเบิ้งครับตั้งแต่17มกรานี่ครับ6 7 8 9นี่ครับอันนี้มาหลัก10แล้วครับหลัก10ติดที่9นะครับเนาะ หลัก10ติดที่9งวดที่2 1กุมภา65 9012เป็นเลขเลี่ยงครับสูตรนี้เป็นสูตรพี่น้องครับสูตรเลี่ยงครับ9012เข้าไปที่0ครับอยู่หลักหน่วยเนาะครับเนาะ งวดต่อมา17กุมภา2 3 4 5เข้าไปที่5 7เข้าไปที่หลัก10ครับ หลัก10ที่1แล้วครับเนาะ1มีนาคม6 7 8 9ออกไปที่0 7เข้าไปที่ หลักหน่วยนะครับเนาะหลักหน่วย16มีนา3 4 5 6 0ออกไปที่03หลักหน่วยครับ ที่หลักหน่วย1เมษา0 1 2 3เข้าไปที่0นะครับเนาะเอาที่หลักหน่วยครับ วันนี้16เมษา0 6 7 8 9เข้าไปที่8หลักหน่วยเราพี่น้อง หลักหน่วยเหมือนเดิมนะครับเนาะ2พฤษภา8 9 0 1แล้วออกไปที่09มาถึง2ครับ หลัก10ก็มาหลักหน่วยก็มานะครับเนาะ16พฤษภา8 9 0 1เข้ามาที่ หลัก10ครับ หลัก10นะครับเนาะมาที่หลัก10ครับ 1 มิถุนา9012เข้าไปที่02มาถึงหลัก10และหลักหน่วย0กับหลัก10 2กับหลักหน่วยครับ บรรยากาศตอนนี้ฝนตกพี่น้องครับไปใส่มาใส่กระลำบากครับฝนตกแต่เช้าเมื่อเลยครับวันนี้กับฝนตกเนาะครับเนาะเป็นใดผู้ใดอยู่ ต่างจังหวัดอยู่คนละจังหวัดจังใดกะ จังหวัดใดกับฝนตกบ่เนาะครับฝนตกฝนดีบ่ครับหน้าฝนช่วงนี้ไปใส่กะยากเนาะครับเนาะเอากับเบิ่งแต่ตัวเลขครับมีแต่ตัวเลขก็นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมฟังเนาะครับเนาะ งวดต่อมาหอใดแล้วครับ16 มิถุนา16 มิถุนานี่ครับ7890กลับมาหลัก10เราที่92 1 กรกฎาคมนี่ครับ6789อันนี้ก็หลัก10 2ครั้งแล้วครับ หลัก10แต่สถิติในหลักหน่วยจะหลายพี่น้องครับ หลักหน่วยจะหลายหลัก10จิมา2ครั้ง3ครั้ง งวด16 กรกฎาคม3 4 5 6เข้าไปที่ทั้งสองครับ5ก็อยู่หลัก10 3ก็อยู่หลักหน่วยพี่น้องอันนี้มา2หลักเลย นี่เริ่มใช้งานมาตั้งแต่1 สิงหาคมครับ1 สิงหาคม2 3 4 5ครับนี่ออกที่1 4ครับ4หลักหน่วย แล้วก็16 สิงหา1 2 3 4ครับ มาที่ทั้งสองหลักพี่น้องครับ2อยู่หลักหน่วย4ก็อยู่หลัก4ก็อยู่หลัก10เลขนี่มานำกันได้นะครับเด้อมานำกันได้ครับหลายเนาะครับหลายชุดแล้วครับเจอเลขที่มาด้วยกัน หลายงวดอยู่ครับ หลายงวด53นี่ก็แมนครับ53ก็แมน02ก็แมนนะครับ09ก็แมนนะครับ10ก็ใช่นี่ครับ03ก็03บ่แมนนะครับเนาะอันนี้10ก็แมน หลายงวด อันนี้ โมแมนนะครับเนาะ หลายงวดอยู่ครับ บาดนี้ปั๊บนี่ บาดนี้1 กรกฎาคม0123นะครับ83มาหลักหน่วยครับ งวดเมื่อกี้ครับล่าสุด16 กรกฎาคมครับ6 7 8 9ไปที่หลัก10นะครับเนาะ7งวดนี้พี่น้องครับล่าสุดของเรางวดวันที่1 ตุลาคม 65ครับจะเดินต่อระเปานะครับเนาะเลข4ตัว มาตัวครับ0 1 2 3งวดที่1 2 3 4 34ครับงวดที่34ครับจากสถิติ0 1 2 3มีเข่าบ่ครับพี่น้อง สถิติปีนี้0 1 2 3นี่ครับเข้ามา1กับมา0ครับพี่น้อง0 1 2 3 0 1 2 3เนาะครับเนาะ0 1 1กับมาครับ0 1 2 3กับมา3ครับ อันนี้ก็มา0 1 2 3ถามว่าแอดชื่นชอบไปตัวใดครับชื่นชอบไปที่0กับ1กับ3น่าจับตามองครับ0 0 1แล้วก็3ที่ว่าน่าจับตามองครับตัวใดมีตัวใด อยากเอามามีเลขในดวงใจมาประกบจับคู่กะพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ สำหรับแนวทางนี้ครับ จากสถิติก็ถือว่าเดินดีครับ เดินดี ก็มีสูตรหนึ่งที่ว่า4ตัวมาตัวเหมือนกันครับ อันนี้ก็4ตัวมาตัวเหมือนกันครับแต่ว่า20กว่างวดครับวันนี้มันได้4 5 6 7นี่น้อง แต่สูตรนี้มันเป็นสูตรแก้ครับสูตรแก้ไขเมื่อก่อนมี3ตัวครับเห็นว่า3ตัว มา3ตัวนี่เพิ่มไปแต้มหนึ่ง อันนี้ก็เพิ่มไปอีกแต้มหนึ่งอันนี้ก็เพิ่มไปแต้มหนึ่งแต่ว่าสูตรนี้มันไม่ได้แก้ไขครับ มันเดินมากของมันอยู่แล้วครับ4ตัวตะในตะไลครับ ตะไลตะไลนะครับเนาะสูตรนี้ ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อชื่นชอบตัวใด ชื่นชอบตัวใดในดวงใจหรือเปล่านะครับเนาะ ครับเนี่ยสำหรับแนวทางสูตรเลข ติดล่างนะครับเนาะ10หน่วยล่างครับที่ว่าสูตร เดินดีครับ34งวดนะครับเนาะยังไม่ผิดนะครับเนาะยังไม่ผิดครับ พิจารณา เบิ่งชื่นชอบ มักกระจังตามนะครับเด้อสำหรับแนวทางครับแอดชื่นชอบไปที่3ห้างครับเลขมีเรื่องเข่ามีเรื่องหลุดนะครับเด้อสำหรับสูตรครับสูตรมีเรื่องเข้ามาหลุดครับทั้งสองมันแค่สื่อกลางนำเสนอท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับเด้อ สำหรับท่านใดนะครับเนาะท่านใดที่ว่า ยังสนใจอยากเข้า ไล่นะครับเนาะไล่กลุ่มครับใครอยากเข้าไล่กลุ่ม เป็นรวมทีมเขาเรียกว่าอยู่ครอบครัวเดียวกันกับ แอดเหน่งวังยาว888กลุ่มแอดเหน่งวังยาว888นะครับเนาะ เพื่อบางท่านตกหล่นไม่ได้เบิ่งแนวทางไม่ได้วิเบิ่งเลขวิเคราะห์ใน YouTube ครับขอเบิ่งได้ใน กลุ่มไลน์นะครับเด้อว่างทำท่านผู้ชมได้รับเบิ่งเรารับฟังนะครับสำหรับแนวทางของ แอดเหน่งเนาะครับเนาะ แอดเหน่งวังยาว888ครับใน YouTube ก็ได้ว่างไว้แล้วครับในกลุ่มก็ว่างแล้วครับสำหรับ แอดไลน์ไปที่ 0979673087 ครับเพราะว่าเข้าไปกะแอดให้ใจหมายความว่าให้บูชาคู่บูชาคู่บาอาจารย์บูชาคู่เลข109ครั้งเดียวครับเขาอยู่ในกลุ่ม VIP แนวยาว888ได้ตลอดอยู่น้ำกันได้ตลอดนะครับเนาะอยู่น้ำกันไปเรื่อยครับ เพราะว่า ให้บูชาคู่คือถือเอาเคสครับเอาเคสเอาเคสเท่านะครับเนาะเอาเคสเอาก็ใช่ห้องครับคือเขาให้เกียรติตัวเลขคือแอดวานครับให้เกียรติตัวเลขอยู่ตลอดนะครับเนาะ พอคำนวณเลขเขาก็ต้องให้เกียรติคู่บาอาจารย์คู่เลขเนาะคู่เลขพอตัวเลขมาคำนวณครับแนวทางสิได้เดินดีนะครับเนาะปังๆดวงสิบ่ได้ขัดกันเราง่ายกันครับบางคนเขาบูชาคู่บางคนบ่บูชาคู่ปั๊บดวงมันอาจจะขัดกันในกลุ่มนะครับเนาะก็เลยให้เป็นไปตามเส้นทางเดียวกันคือกันครับ นี่ครับ เลยขอบคุณสู่ผู้คนครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบนะครับเด้อ จะได้ทุกคนรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสู่ผู้คนครับ มีโชคลาภวันที่ 1 ตุลาคม 2565 สู่ผู้สู่คนเด้อครับเด้อ สำหรับแนวทางผู้ใดชื่นชอบ มักแนวทางเลขชุดนี้ก็พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ ถือโอกาสในการเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนะครับเนาะ ให้พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ สำหรับแนวทางนี่ครับ ว่าควรจะไปทางใดเนาะใครนะครับ สำหรับท่านใดที่วิเคราะห์จริงๆ ก็โชคดีโชคหมานนะครับเด้อ ครับ ในคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอสวัสดีครับ